สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Aksorn Learn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า ครั้งที่แล้วครูบิวสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปนะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือคณิตศาสตร์ชั้นป .6 อจทเล่ม1กันดีกว่าค่ะ ครั้งที่แล้วครูบิวสอนเกี่ยวกับเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ วันนี้จะสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ วันนี้เราจะมาเริ่มที่โจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละตั้งแต่หน้าที่ 57 เป็นต้นไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรากลับไปทบทวนเรื่องก่อนหน้านี้กันดีกว่าค่ะ ครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ ซึ่งถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการหาครนของตัวส่วน แล้วจึงนำตัวเศษมาทำการบวกหรือการลบกัน โดยที่ตัวส่วนยังคงเดิมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ครูบิวจะสอนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา การบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ เด็กๆเปิดไปที่หนังสือเรียนหน้าที่ 57 นะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยพี่นกฮูกตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ พี่นกฮูกถามว่า 2 เศษ3ส่วน5มากกว่า 1 เศษ1ส่วน2อยู่เท่าไหร่ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ เราต้องเอาเขาไปทำอะไรกันคะ ต้องนำ2 เศษ3ส่วน5ไปทำการลบกับ1เศษ1ส่วน2ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ2เศษ3ส่วน5ลบกับ1เศษ1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง แล้วทำการหาครนของตัวส่วนก็คือครนของ5และ2ซึ่งได้เท่ากับ10นั่นเอง ก็ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ เพราะว่าทั้ง2ตัวนี้เป็นจำนวนคละ2เศษ3ส่วน5ก็ได้เท่ากับ13ส่วน5และ1เศษ1ส่วน2ก็ได้เท่ากับ3ส่วน2จากนั้นเราก็ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ก็คือต้องทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับ10นั่นเอง ส่วน 5 ก็ต้องคูณ 2 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ส่วนที่เป็นส่วน 2 ก็นำ 5 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับ 26 ส่วน 10 ลบ 15 ส่วน 10 26 ลบ 15 ได้เท่ากับ 11นะเราก็จะได้เท่ากับ 11 ส่วน 10 แต่ยังไม่หมด เพราะว่าตรงนี้เป็นเศษเกิน เราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ก็จะได้เท่ากับ 1 เศษ 1 ส่วน 10 นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้กันดีกว่า เขาบอกว่า ถังใบหนึ่งมีน้ำอยู่ครึ่งถัง แม่เปิดน้ำใส่อีก1 ส่วน 5ของถัง ขณะนี้มีน้ำอยู่ในถังเท่าใดนะถังน้ำใบหนึ่งมีน้ำอยู่ครึ่งถัง เปิดใส่อีก1 ส่วน 5ของถัง อยู่ครึ่งหนึ่งมีอยู่เท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งก็คือ1 ส่วน 2นั่นเอง เปิดใส่อีกคำว่าเปิดใส่อีกก็ต้องนำไปรวมกัน 1 ส่วน 2ของถังบวกกับ1 ส่วน 5ของถัง ได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่นะก็เขียนออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น1 ส่วน 2บวกกับ1 ส่วน 5เท่ากับเท่าไหร่ ก็หาครณของตัวส่วนก็คือครณของ2และ5ซึ่งเราได้เท่ากับ 10 นั่นเอง เขาบอกว่า ถังใบหนึ่งมีน้ำอยู่1 ส่วน 2ของถัง แม่เปิดน้ำใส่อีก1 ส่วน 5ของถัง ก็นำไปบวกกันทำส่วนให้เท่ากันก็คือทำส่วนให้เท่ากับ10 1 ส่วน 2 2 คูณกับ 5 ได้เท่ากับ 10 เราก็นำ 5 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เช่นกัน1 ส่วน 5 5 คูณ 2 ได้เท่ากับ 10 เราก็นำ 2 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน1 คูณ 5 ได้เท่ากับ 5 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 เราก็จะได้เป็น5 ส่วน 10 บวกด้วย2 ส่วน 10 ก็เท่ากับ7 ส่วน 10 ของถัง เราก็จะตอบได้ว่าขณะนี้มีน้ำอยู่ในถัง7 ส่วน 10 ของถังนั่นเองค่ะ และอย่าลืมอันสุดท้ายเราต้องทำการตรวจสอบคำตอบก่อน เขาบอกว่าเนื่องจาก1 ส่วน 5 น้อยกว่า1 ส่วน 2 ก็จะได้1 ส่วน 2 บวกกับ1 ส่วน 5 ซึ่งควรจะน้อยกว่า 1 ดังนั้น7 ส่วน 10 ถึง 1 ไหมคะ7 ส่วน 10 ไม่ถึง 1 ก็เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปลองสรุปเมื่อกี้ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกการลบเศษส่วน และจำนวนคละมีขั้นตอนอะไรบ้างคะ อันดับแรกเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนก็คือดูว่าโจทย์ถามอะไรเรา โจทย์กำหนดอะไรมาให้ ข้อที่ 2 ก็คือ วางแผนแก้โจทย์ปัญหาว่าต้องใช้วิธีใด ใช้วิธีการบวกหรือว่าวิธีการลบนั่นเอง ข้อที่ 3 ก็ต้องทำการแก้ปัญหาตามที่เราวางแผนไว้ และข้อที่ 4 ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปทำโจทย์กันดีกว่า เขาบอกว่าพ่อใช้ลวดไป3/8 เมตร ยังเหลือลวดอีก1เศษ1ส่วน5เมตร เดิมพ่อมีลวดทั้งหมดกี่เมตร วิเคราะห์โจทย์ขั้นแรกก็คือเราดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือพ่อใช้ลวดไป3/8 เมตร และยังเหลือลวดอีก1เศษ1ส่วน5เมตร โจทย์ถามอะไรเราคะ โจทย์ถามว่า เดิมพ่อมีลวดทั้งหมดกี่เมตร เพราะฉะนั้นในการวางแผนการแก้ปัญหาของเรา พ่อมีลวดอยู่3/8 เมตร และยังเหลืออีก1เศษ1ส่วน5เมตร เดิมพ่อมีลวดกี่เมตร เราก็ต้องนำไปรวมกัน หรือนำไปบวกกันนั่นเองค่ะ ต่อไปการแก้ปัญหาของเรา ก็เขียนอยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ก่อน นำไปบวกกันก็คือ3/8 บวกกับ1เศษ1ส่วน5พ่อมีลวดอยู่ พ่อใช้ลวดไป3/8 เมตร และยังเหลืออีก1เศษ1ส่วน5เมตร นำไปบวกกัน ซึ่งตัวส่วนไม่เท่ากัน เราก็ต้องหาคอรนอของตัวส่วนก่อน ซึ่งคอรนอของ8และ5เท่ากับ40ครูก็จะเขียน1เศษ1ส่วน5ให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ อยู่ในรูปของเศษเกินก็จะได้6/5 หลังจากนั้นเราต้องทำส่วนให้เท่ากับ40ทั้ง2ตัว เช่นการตรงนี้3/8 8คูณ5ได้40เราก็นำ5ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ตัวข้างหลัง1เศษ1ส่วน5ได้เท่ากับ6ส่วน5 5คูณ8เท่ากับ40เราก็นำ8ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับ15/40บวกด้วย48/40ได้เท่ากับ63/40นั่นเอง แต่ยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นอยู่ในรูปของเศษเกิน เราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อน ก็จะได้เท่ากับ1เศษ23ส่วนด้วย40เราก็จะตอบได้ว่าเดิมพ่อมีลวดอยู่1เศษ23ส่วนด้วย40นั่นเอง และอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ คำตอบที่เราได้ก็คือ1เศษ22 23ส่วนด้วย40ซึ่งมากกว่า3ส่วน8และมากกว่า1เศษ1ส่วน5ดังนั้น1เศษ23ส่วน40จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้าที่58กันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่8เขาบอกว่า เสาไฟฟ้าต้นหนึ่งสูง7เศษ1ส่วน4เมตร ปักอยู่ในดิน1เศษ4ส่วน5เมตร เสาไฟฟ้าต้นนี้โผล่พ้นจากดินกี่เมตร โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เรา โจทย์เขากำหนดว่าเสาไฟฟ้าสูง7เศษ1ส่วน4เมตร และปักอยู่ในดิน1เศษ4ส่วน5เมตร ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เสาไฟฟ้าต้นนี้โผล่พ้นดินกี่เมตร เรามาดูวิธีการวางแผนแก้ปัญหาดีกว่า เสาไฟฟ้าสูงทั้งหมด7เศษ1ส่วน4เมตร ซึ่งปักอยู่ในดิน1เศษ4ส่วน5เมตร เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่า ช่องที่เหลือตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ ไปทำการแก้ปัญหากันดีกว่าค่ะ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น7เศษ1ส่วน4ลบด้วย1เศษ4ส่วน5เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำของเราก็คือ เสาไฟฟ้าต้นหนึ่งสูง7เศษ1ส่วน4เมตร ปักอยู่ในดิน1เศษ4ส่วน5เมตร เสาไฟฟ้าต้นนี้โผล่พ้นดิน เราก็จะทำการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน ก็จะได้เท่ากับ29ส่วน4ลบด้วย9ส่วน5แต่ส่วนของเรายังไม่เท่ากัน เราต้องหาครณของตัวส่วนก่อน ก็คือครณของ4และ5เท่ากับ4คูณ5เท่ากับ20นะคะ ก็ต้องทำส่วนให้เท่ากับ20ทั้ง2ตัว29ส่วน4ส่วน4เราก็ต้องนำ5ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เช่นกัน9ส่วน5 5คูณ4เท่ากับ20ก็นำ4ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับ 109 ส่วนด้วย 20 แต่อยู่ในรูปของเศษเกิน เราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้ 5 เศษ 9 ส่วนด้วย 20 เมตรนั่นเองค่ะ เราก็จะตอบได้แล้วว่าเสาไฟฟ้าต้นนี้โผล่พ้นดิน 5 เศษ 9 ส่วน 20 เมตร แต่อย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ เนื่องจาก7 เศษ 1 ส่วน 4 มีค่ามากกว่า 7 และ 1 เศษ 4 ส่วน 5 มีค่าน้อยกว่า 2 เราก็จะได้ว่า 7 เศษ 1 ส่วน 4 ลบ 1 เศษ 4 ส่วน 5 ก็ควรมีค่ามากกว่า 7 ลบ 2 ซึ่งเท่ากับ 5 ดังนั้น 5 เศษ 9 ส่วน 20 มากกว่า 5 ไหมคะ มากกว่า 5 ดังนั้นจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กันต่อดีกว่า เขาบอกว่า แม่มีข้าวสาร 3 เศษ 1 ส่วน 2 ลิตร หุงไป 3 ส่วน 5 ลิตร แม่จะเหลือข้าวสารกี่ลิตร โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เอ่ย เขากำหนดว่าแม่มีข้าวสาร 3 เศษ 1 ส่วน 2 ลิตร และหุงไป 3 ส่วน 5 ลิตร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่จะเหลือข้าวสารกี่ลิตร เรามาทำการวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันต่อดีกว่าค่ะ เดิมแม่มีข้าวสารอยู่ 3 เศษ 1 ส่วน 2 ลิตร และหุงไป 3 ส่วน 5 ลิตร จะเหลือเท่าไหร่ เราก็ต้องนำมาลบกันนั่นเอง ต่อไปก็ต้องทำการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 3 เศษ 1 ส่วน 2 ลบ 3 ส่วน 5 เท่ากับเท่าไหร่ มีข้าวสารอยู่ 3 เศษ 1 ส่วน 2 ลิตร หุงไป 3 ส่วน 5 ลิตร จะเหลือเท่าไหร่นะ เมื่อนำไปลบกัน ก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน ตรงนี้เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ 3 เศษ 1 ส่วน 2 ก็จะได้เป็น 7 ส่วน 2 ซึ่งตัวส่วนไม่เท่ากัน เราก็หาคอรนอของตัวส่วนแล้ว ได้ว่าคอรนอของ 2 และ 5 เท่ากับ 10 ก็คือทำส่วนทั้งสองให้เท่ากับ 10 นั่นเอง 7 ส่วน 2 เราก็นำ 5 ไปคูณทั้งเศษและส่วน 3 ส่วน 5 เราก็นำ 2 ไปคูณทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้ 35 ส่วน 10 ลบ 6 ส่วน 10 ได้เท่ากับ 29 ส่วน 10 และอย่าลืมทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้ 2 เศษ 9 ส่วน 10 เราก็จะตอบได้แล้วว่า แม่จะเหลือข้าวสาร 2 เศษ 9 ส่วน 10 ลิตร และอย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะเด็กๆ ก็จะได้ว่า2เศษ9ส่วน10ที่เราได้มีค่าน้อยกว่า3เศษ1ส่วน2ก็คือจำนวนข้าวสารของแม่ตั้งแต่แรก ดังนั้นเราก็จะได้ว่า2เศษ9ส่วน10เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทำโจทย์กันดีกว่า เขาบอกว่าแก้วใบหนึ่งมีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว เทน้ำใส่อีกเศษ1ส่วน4ของแก้ว น้ำในแก้วมีอยู่เท่าใด ข้อที่1เศษ1ส่วน4ของแก้ว ข้อที่2เศษ2ส่วน4ของแก้ว ข้อที่3เศษ3ส่วน4ของแก้ว และข้อที่4เศษ4ส่วน4ของแก้ว ได้เท่าไหร่นะ ซึ่งโจทย์เขาให้อะไรเรามา เขาบอกว่าน้ำแก้วใบหนึ่งมีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว ครึ่งแก้วแสดงว่ามีน้ำอยู่เท่าไหร่คะ มีน้ำอยู่เศษ1ส่วน2ของแก้วนั่นเอง เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาเป็นเศษ1ส่วน2บวกกับเศษ1ส่วน4เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งส่วน2กับส่วน4เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ก็นำเศษ1ส่วน2ไปทำการคูณ2ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับ2ส่วน4บวกกับ1ส่วน4ก็จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ3นั่นเองค่ะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยครูว่าเด็กๆเก่งอยู่แล้วต้องทำได้ เรามาสรุปเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละดีกว่าค่ะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกก็คือต้องทำการวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้และโจทย์ถามอะไร ข้อที่2เราก็ต้องทำการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ว่าเราจะใช้วิธีการบวกหรือว่าการลบนั่นเอง ข้อที่3ก็ทำการแก้ปัญหาตามที่เราวางแผนไว้ และข้อสุดท้ายอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยค่ะ โอเค ครูฝากเด็กๆกลับไปทำกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือเรียนหน้าที่ 61 ด้วยนะคะ และอย่าลืมกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม1ของอจท.ด้วยค่ะ คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก คณิตศาสตร์ง่ายกว่าที่คิด อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education